การฆาตกรรมประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรี กษัตริย์หรือผู้นำโลกคนอื่นๆ อาจส่งผลกระทบไปทั่วทั้งประเทศ บางครั้งการลอบสังหารผู้นำอาจเป็นเรื่องน่าตกใจ และร้ายแรงมาก จนทำให้ผู้คนในประเทศเกิดความรู้สึกว่าตนเอง มีความทรงจำที่สดใสหลายคนจะจำสถานที่ และสิ่งที่ทำในขณะที่ได้ยินว่า ผู้นำของตนถูกลอบสังหารไปตลอดชีวิต จากประสบการณ์อันเจ็บปวดในประวัติศาสตร์รัฐบาลส่วนใหญ่ จึงให้ความคุ้มครองผู้นำของตน โดยมีตั้งแต่การคุ้มกันส่วนตัวเพียงไม่กี่คนไป จนถึงหน่วยงานรักษาความปลอดภัยระดับสูง เพื่อขัดขวางไม่ให้มือสังหาร หรือกลุ่มมือสังหารที่มีแนวโน้ม จะก่อเหตุร้ายแรงเหล่านี้ แต่โชคไม่ดีที่บางกรณี ก็ยังประสบความสำเร็จเหตุการณ์ลอบสังหารที่มีชื่อเสียง 9 เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2408 เป็นต้นมา ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ john f. kennedy และ lee harvey oswald john f. kennedy เป็นประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกาในช่วงปี คศ 1961-63 ซึ่งเผชิญกับวิกฤตการณ์ต่างประเทศหลายครั้ง โดยเฉพาะในคิวบาและเบอร์ลิน แต่สามารถบรรลุความสำเร็จต่างๆ เช่นสนธิสัญญาห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์ และพันธมิตรเพื่อความก้าวหน้า เขาถูกลอบสังหารขณะกำลังขี่ขบวนรถในเมืองดัลลาส เขาเป็นผู้ชายที่อายุน้อยที่สุด และเป็นโรมันคาทอลิกคนแรกที่ได้รับเลือก เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา การบริหารงานของเขากินเวลา 1,037 วัน ตั้งแต่เริ่มต้นเขาให้ความสำคัญกับกิจการต่างประเทศ ในคำปราศัยเปิดงานอันน่าจดจำของเขา เขาเรียกร้องให้ชาวอเมริกัน แบกรับภาระการต่อสู้อันยาวนานในช่วงพลบค่ำต่อต้านศัตรูร่วมของมนุษย์ ได้แก่การกดขี่ความยากจนโรคภัยไข้เจ็บและสงคราม เขาประกาศว่า ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของโลก มีเพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่ได้ รับบทบาทในการปกป้องเสรีภาพในช่วงเวลาที่อันตรายสูงสุด ฉันไม่ย่อท้อต่อความรับผิดชอบนี้ ฉันยินดีรับมา พลังงานความศรัทธา ความทุ่มเทที่เรานำมาเพื่อความพยายามนี้ จะจุดประกายประเทศของเรา และทุกคนที่รับใช้ประเทศและแสงจากไฟ นั้นสามารถจุดประกายโลกได้อย่างแท้จริง ดังนั้น ชาวอเมริกันของฉัน อย่าถามว่าประเทศของคุณทำอะไรให้คุณได้บ้าง แต่จงถามว่าคุณทำอะไรให้ประเทศของคุณได้บ้าง lee harvey oswald เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีลอบสังหารประธานาธิบดี john f. kennedy ตามบันทึกประวัติศาสตร์เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1963 ออสวอลใช้ปืนไรเฟิลที่สั่งซื้อทางไปรษณีย์ยิงปืน 3 นัด จากหน้าต่างชั้น 6 ของอาคารเก็บอาวุธจนประธานาธิบดีเคนเนดีเสียชีวิต และทำให้จอห์นบี คอนนัลลี ผู้ว่าการรัฐเท็กซัสได้รับบาดเจ็บ ในขบวนรถเปิดประทุนที่ดีลีพลาซา ออสวอลขึ้นรถบัสและแท็กซี่ ไปที่ห้องเช่าของเขา จากนั้นก็ออกเดินทางและห่างออกไปประมาณ1ไมล์ก็ถูกตำรวจสายตรวจเจดีที่พิษหยุดไว้ เขาเชื่อว่าออสวอนมีลักษณะคล้ายกับผู้ต้องสงสัย ที่กำลังถูกบรรยายไว้ทางวิทยุของตำรวจออสวอนสังหารทิพิษด้วยปืนพกที่สั่งซื้อทางไปรษณีย์ใน 13:15 นาทีเวลาประมาณ 13:45 นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมออสวอนที่โรงละครเท็กซัสเพื่อตอบสนองต่อรายงานของผู้ต้องสงสัยในเวลา 13:30 นาทีของวันที่ 23 พฤศจิกายน เขาถูกฟ้องอย่างเป็นทางการในข้อหาฆาตกรรม ประธานาธิบดีเคนเนดี ในเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน ขณะถูกส่งตัวจากห้องขังไปยังสำนักงานสอบสวน ออสวอนถูกยิงโดยแจ็ครูบี้ เจ้าของไนท์คลับในดัลลาส ที่กำลังเสียใจรูบี้ถูกพิจารณาคดี และพบว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม 14 มีนาคมปี 1964 และถูกตัดสินประหารชีวิต ในเดือนตุลาคม 1966 ศาลอุทธรณ์เท็กซัสพลิกคำตัดสิน แต่ก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีใหม่ รูบี้เสียชีวิตด้วยอาการลิ่มเลือด ซึ่งเกิดจากมะเร็งเมื่อ 3 มกราคมปี 1967 abraham lincoln และ john wilkes booth abraham lincoln เป็นประธานาธิบดี คนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกาในปี คศ 1861 ถึง 1865 ผู้ซึ่งรักษาสหภาพไว้ในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกา และนำไปสู่การปลดปล่อยทาสในบรรดาวีรบุรุษชาวอเมริกัน ลินคอล์นยังคงมีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อเพื่อนร่วมชาติ และผู้คนจากดินแดนอื่นๆเสน่ห์นี้ มาจากเรื่องราวชีวิตอันน่าทึ่งของเขาถึงการก้าวขึ้นจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยการตายอันน่าเศร้า และจากบุคลิกภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ และมนุษยธรรมของเขา รวมถึงจากบทบาททางประวัติศาสตร์ของเขาในฐานะ ผู้ช่วยให้รอดของสหภาพและผู้ปลดปล่อยทาส ความเกี่ยวข้องของเขายังคงอยู่ และเติบโตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องมาจาก ความสามารถในการพูดจาของเขาในฐานะโฆษกของประชาธิปไตยในมุมมองของเขา สหภาพนั้นคุ้มค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ไม่เพียง แต่เพื่อประโยชน์ของมันเองเท่านั้น แต่ยังเพราะมันเป็นตัวแทนของอุดมคติของการปกครองตนเอง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้านการเมืองของตัวตนของลินคอล์นและโดยเฉพาะทัศนคติเกี่ยวกับเชื้อชาติของเขาอยู่ภายใต้ การตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเนื่องจากนักวิชาการยังคงพบว่า เขาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับการวิจัย john wilkes booth สมาชิกครอบครัวนักแสดง ที่มีชื่อเสียงที่สุดครอบครัวหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ 19 ลอบสังหารประธานาธิบดี abraham lincoln บูธเป็นผู้สนับสนุนอย่างแข็งขัน ต่อปัญหาภาคใต้และแสดงออกอย่างเปิดเผย ในการสนับสนุนการค้าทาสและความเกลียดชังลินคอล์นเขาเป็นอาสาสมัครในกองกำลังอาสาสมัครของริชมอนด์ที่แขวนคอจอห์นบราวน์นักต่อต้านการค้าทาสในปี 1859 เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงของปี 1864 บูธก็เริ่มวางแผนลักพาตัวประธานาธิบดีลินคอล์นอย่างน่าตื่นเต้น เขารวบรวมผู้ร่วมสมคบคิดหลายคน และตลอดฤดูหนาวของปี 1864 ถึง 1865 กลุ่มคนเหล่านี้ก็มารวมตัวกันบ่อยครั้ง ในวอชิงตันดีซี ซึ่งพวกเขาวางแผนลักพาตัวทางเลือกต่างๆ ไว้มากมายหลังจากความพยายามหลายครั้งล้มเหลว บูธก็ตัดสินใจที่จะทำลายประธานาธิบดี และเจ้าหน้าที่ของเขาไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ในเช้าวันที่ 14 เมษายน ปี 1865 บูธได้รับรู้ว่าประธานาธิบดีจะไปชมการแสดงตลกเรื่อง Our American Cousin ในตอนเย็นที่โรงละครฟอร์ดในเมืองหลวง บูธรีบรวบรวมวงดนตรีของเขาและมอบหมาย ให้สมาชิกแต่ละคนทำหน้าที่ของเขาเอง รวมถึงการสังหารวิลเลียมซิวาร์ดรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยตัวเขาเอง จะฆ่าลินคอล์นประมาณ 18 นาฬิกา บูธเข้าไปในโรงละครร้าง ซึ่งเขาเข้าไป งัดแงะประตูด้านนอกของห้องประธานาธิบดี เพื่อที่มันจะได้ปิดจากด้านในได้ เขากลับมาอีกครั้งในองค์ที่ 3 ของละครและพบว่าลินคอล์นและแขกของเขาไม่มีใครเฝ้า เมื่อเข้าไปในห้องบูธก็ดึงปืนออกมาและยิงที่ท้ายทอยของลินคอล์นเขาจับตัวผู้อุปถัมภ์ได้ชั่วครู่เหวี่ยงตัวข้ามราวบันได และกระโดดลงมาจากราวบันได พร้อมตะโกนว่า Sic Semper Tyranni คติประจำรัฐเวอร์จิเนีย แปลว่าจงเป็นเช่นนี้ตลอดไปสำหรับทรราช และภาคใต้ได้รับการแก้แค้นแล้ว เขาตกลงมาบนเวทีอย่างแรงจนกระดูกขาซ้ายหัก แต่สามารถหลบหนีไปที่ตรอกและม้าของเขาได้ การพยายามฆ่าซิวัตล้มเหลว แต่ลินคอล์นเสียชีวิตในเวลาไม่นานหลังจาก7โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น 11 วันต่อมา ในวันที่ 26 เมษายน กองกำลังของรัฐบาลกลางได้มาถึงฟาร์มแห่งหนึ่งในเวอร์จิเนีย ทางใต้ของแม่น้ำแรบพาฮันน็อก ซึ่งชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นบูธกำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงยาสูบเดวิดเฮโรน ผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนหนึ่งอยู่ในโรงนาพร้อมกับบูธ เขาเข้ามอบตัวก่อนที่โรงนาจะถูกจุดไฟเผา แต่บูธไม่ยอมมอบตัว หลังจากถูกทหารยิงหรือถูกยิงเพียงลำพัง บูธก็ถูกหามไปที่ระเบียงของฟาร์ม และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ศพดังกล่าวได้รับการระบุตัวตน โดยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดบูธเมื่อปีก่อน และฝังไว้เป็นความลับ แต่ 4 ปีต่อมาศพดังกล่าวก็ถูกฝังใหม่ ไม่มีหลักฐานที่ยอมรับได้ใด ๆ ที่จะสนับสนุนข่าวลือที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ซึ่งสงสัยว่าชายที่ถูกฆ่าคือบูธจริง ๆ มาร์ตินลูเทอร์คิงและเจมส์เอิร์ล เรย์ มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เป็นบาทหลวงนิกายแบปติสต์และนักเคลื่อนไหวทางสังคม ที่เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่กลางทศวรรษ 1950 จนกระทั่งเสียชีวิต จากการถูกลอบสังหารในปี 1968 ความเป็นผู้นำของเขามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของการเคลื่อนไหว ดังกล่าวในการยุติการแบ่งแยกทางกฎหมาย ของคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันในภาคใต้และพื้นที่อื่น ๆ ของสหรัฐอเมริกาคิงได้ก้าวขึ้นสู่ความโดดเด่นระดับประเทศ ในฐานะหัวหน้าการประชุมผู้นำคริสเตียนภาคใต้ ซึ่งส่งเสริมการใช้ยุทธวิธีที่ไม่ใช้ความรุนแรง เช่นการเดินขบวนครั้งใหญ่ที่วอชิงตันปี 1963 เพื่อเรียกร้องสิทธิพลเมืองเขาได้รับรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพในปี 1964 ในช่วงหลายปีหลังจากที่เขาเสียชีวิต คิงยังคงเป็นผู้นำชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน ที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางที่สุดในยุคของเขา สถานะของเขาในฐานะบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ได้รับการยืนยันจากแคมเปญที่ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งวันหยุดประจำชาติ เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ในสหรัฐอเมริกา และจากการสร้างอนุสรณ์สถานคิงที่เดอะมอลล์ในวอชิงตันดีซีใกล้กับอนุสรณ์สถานลินคอล์นซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาใช้กล่าวสุนทรพจน์ ฉันมีความฝันที่โด่งดังในปี 1963 รัฐและเทศบาลหลายแห่งได้บัญญัติวันหยุดของคิงอนุญาตให้มีรูปปั้นและภาพวาดสาธารณะของเขา และตั้งชื่อถนนโรงเรียนและหน่วยงานอื่นๆให้เขา เจมส์เอิร์ลเรย์คือผู้ลอบสังหารคิง เรย์เคยเป็นอาชญากรตัวเล็กๆ ปล้นปั๊มน้ำมันและร้านค้าเขาเคยถูกจำคุกมาแล้วครั้งหนึ่ง ในอิลลินอยส์และ2ครั้งในมิสซูรี และถูกตัดสินให้รอลงอาญาในลอสแองเจลิส เขาหลบหนีจากเรือนจำรัฐมิสซูรีเมื่อวันที่ 23 เมษายน 1967 และในเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีเกือบ1ปีต่อมา ในวันที่ 4 เมษายน 1968 จากหน้าต่างของห้องเช่าใกล้เคียง เขาได้ยิงคิงซึ่งยืนอยู่บนระเบียงห้องโมเทล เรหนีไปโตรอนโต ได้หนังสือเดินทางแคนาดา จากบริษัทตัวแทนท่องเที่ยว บินไปลอนดอน 5 พฤษภาคม จากนั้นไปลิสบอน 7 พฤษภาคม ซึ่งเขาได้หนังสือเดินทางแคนาดาเล่มที่ 2 16 พฤษภาคม และกลับลอนดอน 17 พฤษภาคม เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน เขาถูกตำรวจลอนดอนจับกุมที่สนามบินฮีทโธรขณะที่กำลังจะขึ้นเครื่องไปบรัสเซลส์ FBI ได้ระบุให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลักทันที หลังจากการลอบสังหาร เมื่อกลับมาที่เมมฟิสเรให้การรับสารภาพ สละสิทธิ์ในการพิจารณาคดี และถูกตัดสินจำคุก 99 ปีหลายเดือนต่อมา เขาถอนคำสารภาพโดยไม่มีเหตุผลใดๆ เมื่อปฏิเสธความผิดเรได้หยิบยก เรื่องสมคบคิดเบื้องหลังการฆาตกรรมคิงขึ้นมาพูด แต่กลับให้หลักฐานเพียงเล็กน้อย เพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเขาต่อมาในชีวิต การวิงวอนขอการพิจารณาคดีของเขาได้รับการสนับสนุนจากผู้นำด้านสิทธิมนุษยชนบางคน โดยเฉพาะครอบครัวคิง ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2520 เรหลบหนีจากเรือนจำบราชีเมลเทน เทนเนสซี และหลบหนีอยู่เป็นเวลา 54 ชั่วโมง ก่อนที่จะถูกจับกุมอีกครั้งในการตามล่าตัวครั้งใหญ่ อาร์ชยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์และการิโล ปรินซิป ฟรานซิส เฟอร์ดินานด์เป็นอาร์ชยุคแห่งออสเตรีย ซึ่งการลอบสังหารเป็นสาเหตุ โดยตรงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฟรานซิส เฟอร์ดินานด์เป็นบุตรชายคนโตของอาร์ชยุคชาวหลุย ซึ่งเป็นพระอนุชาของจักรพรรดิฟรานซิสโจเซฟ การสิ้นพระชนม์ของรัชทายาทอาร์ชยุครูดอฟในปี 1889 ทำให้ฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ขึ้นครองราชบัลลังก์ออสเตรียถึงฮังการี เป็นลำดับถัดไปต่อจากบิดา ซึ่งสิ้นพระชนม์ในปี 1896 แต่เนื่องจากฟรานซิส เฟอร์ดินานด์มีพระชนมายุไม่มากในช่วงทศวรรษ 1890 ออตโตน้องชายของเขา จึงมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า ซึ่งความเป็นไปได้นี้ทำให้ฟรานซิส เฟอร์ดินานด์รู้สึกขมขื่นอย่างมาก ความปรารถนาที่จะแต่งงานกับโซฟีเคาเตสฟอนโชเทคนางสนมทำให้เขามีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับจักรพรรดิและราชสำนัก หลังจากสละสิทธิ์ในการครองบัลลังก์ของบุตรในอนาคตแล้ว เขาก็ได้รับอนุญาตให้แต่งงานแบบมอร์แกในปี 1900 ในด้านกิจการต่างประเทศเขาพยายามฟื้นฟู ความเข้าใจระหว่างออสเตรียและรัสเซีย โดยไม่ทำให้พันธมิตรกับเยอรมนี ตกอยู่ในอันตรายที่บ้าน เขาคิดถึงการปฏิรูปทางการเมือง ที่จะทำให้สถานะของราชวงศ์แข็งแกร่งขึ้น และทำให้สถานะของชาวมาใจจาอ่อนแอลง เมื่อเทียบกับคนชาติอื่นๆในฮังการี แผนของเขามีพื้นฐานอยู่บนการตระหนักว่านโยบายชาตินิยมใดๆ ที่ประชากรกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดำเนินการจะทำให้จักรวรรดิฮับบูซับซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีหลายชั่วชาติตกอยู่ในอันตราย ความสัมพันธ์ของเขากับฟรานซิสโจเซฟแย่ลง เนื่องจากเขากดดันจักรพรรดิอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงบั้นปลายชีวิตพระองค์ละทิ้งกิจการเพื่อจัดการเอง แต่ไม่พอใจอย่างยิ่งต่อการแทรกแซงสิทธิพิเศษของพระองค์ตั้งแต่ปี 1906 เป็นต้นมา อิทธิพลของฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ในด้านการทหารก็เพิ่มมากขึ้น และในปี 1913 เขาก็กลายเป็นผู้ตรวจการกองทัพ ในเดือนมิถุนายน 1914 เขากับภรรยาถูกลอบสังหารโดยกาฟรีโลปรินซิปนักชาตินิยมชาวเซิร์บที่เมืองซาราเยโว1 เดือนต่อมาสงครามโลกครั้งที่ 1 เริ่มขึ้นด้วยการที่ออสเตรียประกาศสงครามกับเซอร์เบีย การกระทำของปรินซิปทำให้ออสเตรียถึงฮังการีมีข้อแก้ตัวว่าต้องการเปิดฉากการสู้รบกับเซอร์เบีย และทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ขึ้น ในยูโกสลาเวียซึ่งเป็นรัฐสลาฟใต้ ที่เขาจินตนาการไว้ปรินซิปได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของชาติ ปรินซิปเกิดในครอบครัวชาวนาชาวเซิร์บในบอสเนีย และได้รับการฝึกด้านการก่อการร้ายจากสมาคมลับของเซอร์เบีย ที่รู้จักกันในชื่อ Black Hand ชื่อจริงอุดินเจเนียอิเลียสมาธีแปลว่าสหภาพหรือความตาย เขาต้องการทำลายการปกครองของออสเตรีย ฮังการี ในบอลข่านและรวมชาวสลาฟใต้ เป็นชาติสหพันธ์เขาเชื่อว่าขั้นตอนแรก ต้องเป็นการยิงสังหารสมาชิกราชวงศ์ฮับบูร์กหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล เมื่อทราบว่าฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ในฐานะผู้ตรวจการกองทัพจักรวรรดิจะมาเยือนซาราเยโว อย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายน คศ 1914 ปรินซิปเนเจลโก ชาบาริโนวิชผู้ช่วยของเขา และนักปฏิวัติอีก 4 คน รอขบวนแห่ของอาร์ตยุคในวันที่ 28 มิถุนายน ชาบาริโนวิชขว้างระเบิดที่กระดอนออกจากรถของอาร์ตยุคและระเบิดใต้รถคันถัดไปไม่นานหลังจากนั้น ขณะขับรถไปโรงพยาบาล เพื่อเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากระเบิด ฟรานซิส เฟอร์ดินานด์และโซฟี ถูกปรินซิปยิงเสียชีวิต โดยเขากล่าวว่าเขาไม่ได้เล็งเป้าไปที่ดัชเชส แต่เล็งเป้าไปที่นายพลอสกาสกาโพติโอเร ผู้ว่าการทหารของบอสเนียออสเตรียถึงฮังการี ถือว่าเซอร์เบียต้องรับผิดชอบและประกาศสงครามในวันที่ 28 กรกฎาคม หลังจากการพิจารณา คดีในเมืองซารายโวปรินซิปถูกตัดสินจำคุก 20 ปี ในวันที่ 28 ตุลาคม คศ 1914 ซึ่งเป็นโทษสูงสุดที่อนุญาตสำหรับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีในวันที่ก่ออาชญากรรม ปรินซิปน่าจะป่วยเป็นวัณโรคก่อนถูกจำคุก และต้องตัดแขนข้างหนึ่งเนื่องจากวัณโรคที่กระดูก และเสียชีวิตในโรงพยาบาลใกล้กับเรือนจำของเขา โมฮันดัส มหาตมะคานธี และนตุรามก็อดสะ โมฮันดัส คารัมจันคานธี เป็นผู้นำของขบวนการชาตินิยมอินเดีย ต่อต้านการปกครองของอังกฤษ และได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของประเทศ เขาได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติ จากหลักคำสอนเรื่องการประท้วง โดยไม่ใช้ความรุนแรง เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าทางการเมืองและสังคม ความผิดหวังครั้งใหญ่ที่สุดประการหนึ่งในชีวิตของคานธี คือการที่อินเดียได้รับอิสรภาพ โดยปราศจากความสามัคคีการแบ่งแยกดินแดน ของชาวมุสลิมได้รับการส่งเสริมอย่างมาก ในขณะที่คานธีและเพื่อนร่วมงานของเขา ถูกจำคุกและในปี 1946 ถึง 1947 ขณะที่กำลังเจรจาข้อตกลงรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้าย การปะทุของการจลาจลระหว่างชาวฮินดูและมุสลิมทำให้เกิดบรรยากาศที่การเรียกร้องเหตุผล ความยุติธรรมความอดทนและความไว้วางใจ ของคานธีมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก เมื่อการแบ่งแยกอนุทวีปได้รับการยอมรับทั้งๆที่เขาแนะนำเขาได้ทุ่มเททั้งกายและใจ ให้กับภารกิจในการรักษาบาดแผล จากความขัดแย้งทางศาสนา เดินทางไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการจลาจลในเบงกอลและพิหาร ตักเตือนพวกหัวรุนแรงปลอบโยนเหยื่อ และพยายามฟื้นฟูผู้ลี้ภัย ในบรรยากาศของช่วงเวลานั้น ซึ่งเต็มไปด้วยความสงสัยและความเกลียดชัง นับเป็นภารกิจที่ยากลำบากและน่าปวดใจ คานธีถูกผู้สนับสนุนของทั้งสองชุมชนกล่าวโทษ เมื่อการโน้มน้าวใจล้มเหลวเขาก็ไปอดอาหาร เขาประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งอย่างน้อย2 ครั้ง ในเดือนกันยายน 1947 การอดอาหารของเขาหยุดการจลาจลในกัลกัตตา และในเดือนมกราคม 1948 เขาทำให้เมืองเดลีอับอาย และยอมสงบศึกทางศาสนาไม่กี่วันต่อมา ในวันที่ 30 มกราคม ขณะที่เขากำลังเดินทางไปร่วมสวดมนต์ตอนเย็น ในเดลีเขาถูกเนดิรัมกาเซ ซึ่งเป็นผู้คลั่งศาสนาฮินดูหนุ่มยิงตก เนดิรัมกาเซ เชื่อว่าคานธีปฏิบัติต่อชาวมุสลิม ด้วยความเคารพมากกว่าชาวฮินดู โดยนำอัลกุรอานมา เป็นส่วนหนึ่งของคำสอนในวัดฮินดู เช่นในขณะที่ปฏิเสธที่จะอ่านคัมภีร์ภควัตคีตา ในมัสยิดกาเซยังวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการใช้พลังอำนาจอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ของคานธีในพรรคอินเดียนเนชั่นแนลคองเกรสระหว่าง และหลังจากการแบ่งแยกประเทศ เมื่อวันที่ 30 มกราคม พยานกล่าวว่ากาเซ ยิงคานธี 3 นัดในระยะเผาขน ขณะที่คานธีกำลังเดินผ่านสวนของบ้านพักส่วนตัว คานธีกำลังคุ้มกันผู้หญิง 4 คน และเขากำลังทักทายสมาชิกในครัวเรือนระหว่างทางไปละหมาดกาเซ ยิงปืนใส่คานธีคาดว่าคานธีเสียชีวิต เกือบจะในทันทีและกาเซถูกจับกุมทันทีในแถลงการณ์ที่เผยแพร่หลายเดือนต่อมา กาเซระบุว่าเขาโค้งคำนับคานธีและอวยพรให้เขา โชคดีก่อนที่เขาจะเปิดฉากยิง วิลเลียมแมคคินลีย์และลีออน ชาวกอฟส์ วิลเลียม แมคคินลีย์เป็นประธานาธิบดีคนที่ 25 ของสหรัฐอเมริกาในช่วงปี คศ 1897 ถึง 1901 ภายใต้การนำของแมคคินลีย์สหรัฐ ได้เข้าทำสงครามกับสเปนในปี คศ 1898 และด้วยเหตุนี้จึงได้ครอบครองอาณาจักรของโลก ซึ่งรวมถึงเปอร์โตริโกกวม และฟิลิปปินส์การลงมติรับรองเป็นไป อย่างสูสีมากเพียงคะแนนเสียงมากกว่า 2 ใน 3 ที่กำหนดเพียงหนึ่งเสียงสะท้อนให้เห็นถึงการคัดค้านของผู้ต่อต้านจักรวรรดินิยมจำนวนมาก ต่อการที่สหรัฐเข้ายึดครองดินแดนในต่างแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยไม่ได้รับความยินยอมจากประชาชน ที่อาศัยอยู่ในดินแดนเหล่านั้น แม้ว่าแมคคินลีย์จะไม่ได้เข้าร่วมสงครามเพื่อขยายอาณาเขต แต่เขาเข้าข้างผู้ต่อต้านจักรวรรดินิยม ในการสนับสนุนการรับรองโดยเชื่อมั่นว่าสหรัฐ มีภาระผูกพันที่จะต้องรับผิดชอบต่อ สวัสดิการของประชาชนต่างด้าว แมคคินลีย์ได้รับเลือก ให้ดำรงตำแหน่งต่ออีกสมัย โดยไม่มีฝ่ายค้าน และต้องเผชิญหน้ากับวิลเลียมเจนนิงไบรอัน จากพรรคเดโมแครตอีกครั้งในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 1900 คะแนน เสียงที่แมคคินลีย์ได้รับทั้งจากคะแนนนิยม และคะแนนเลือกตั้งนั้นมากกว่าเมื่อ 4 ปีก่อน ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเครื่องสะท้อนถึงความพึงพอใจ ในผลของสงครามและความเจริญรุ่งเรืองที่ประเทศได้รับอย่างกว้างขวาง หลังจากเข้ารับตำแหน่งในปี 1901 แมคคินลีย์ได้เดินทางออกจากวอชิงตัน เพื่อไปเยี่ยมชมรัฐทางตะวันตก และปิดท้ายด้วยการกล่าวสุนทรพจน์ที่งานแพนอเมริกันเอ็กซ์โพซิชันในเมืองบัฟฟาโลรัฐนิวยอร์ก ฝูงชนที่โห่ร้องแสดงความยินดีตลอดการเดินทางเป็นเครื่องยืนยันถึงความนิยมอย่างล้นหลามของแมคคินลีย์ แฟนๆ มากกว่า 50,000 คนได้เข้าร่วมการกล่าวสุนทรพจน์ เปิดงานของเขาซึ่งผู้นำที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับลัทธิกีดกันทางการค้า ได้ออกมาเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ ตอบแทนกันทางการค้า วันรุ่งขึ้นคือวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2444 ขณะที่แมคคินลีย์กำลังจับมือกับผู้หวังดีที่งานนิทรรศการเลออนโชกอส ผู้นิยมลัทธิอนาธิปไตย ได้ยิงปืนเข้าที่หน้าอกและช่องท้อง ของประธานาธิบดี2นัด แมคคินลีย์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเมืองบัฟฟาโล และรออยู่อย่างนั้นเป็นเวลา1สัปดาห์ ก่อนจะเสียชีวิตในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 14 กันยายน เลออนโชกอสเป็นคนงานโรงสีที่หันมานิยมลัทธิอนาธิปไตย หลังจากพิจารณาถึงความแตกต่าง ระหว่างคนรวยและคนจน และได้เห็นความตึงเครียดระหว่างคนงาน และผู้จัดการในโรงงานที่เขาทำงานอยู่ โชกอสมีอายุ 28 ปี เมื่อเขาได้ยิงแมคคินลีย์แหล่งข้อมูลบางแห่งระบุว่าโชกอสได้รับแรงบันดาลใจจากการลอบสังหารกษัตริย์อุมแบโตที่1แห่งอิตาลี โดยเกตาโนเบรซีซึ่งเป็นนักอนาธิปไตย เช่นกันประมาณ1ปีก่อน เมื่อวันที่ 6 กันยายน 1901 โชลกอส ยืนเข้าแถวเพื่อเข้าพบประธานาธิบดีมคินลี เขาซ่อนปืนลูกโม่ไอเวิร์กจอห์นสันไว้กับผ้าเช็ดหน้า วันนั้นอากาศอบอุ่นมาก และผู้คนจำนวนมากในงานนิทรรศการต่างถือผ้าเช็ดหน้าไว้ในมือ เพื่อซับเหงื่อที่ใบหน้าดังนั้นโชลกอสจึงไม่โดดเด่น เมื่อถึงคราวที่เขาต้องเข้าพบมคินลี โชลกอสยกปืนขึ้นและยิง2นัด มีเพียงกระสุนนัดเดียวที่เข้าเป้า ซึ่งทำให้ช่องท้องของเขาทะลุ และได้รับบาดเจ็บที่กระเพาะอาหารตับอ่อนและไต เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีมคินลี และอาจรวมถึงผู้คนบางส่วนในแถวได้ทำร้ายโชลกอส อย่างโหดร้ายก่อนที่เขาจะถูกจับกุมและนำตัวไป หลังจากมาถึงเรือนจำออเบิร์นสเตทในเมืองออเบิร์นรัฐนิวยอร์ก เมื่อวันที่ 27 กันยายนโชลกอส ถูกดึงตัวลงจากรถไฟ และถูกฝูงชนรุมทำร้ายจนหมดสติ ซึ่งขู่ว่าจะแขวนคอเขา เจ้าหน้าที่เรือนจำขับไล่ฝูงชนที่โกรธแค้นออกไป และโชลกอสใช้เวลา1เดือนต่อมาในห้องขัง และไม่อนุญาตให้ผู้เยี่ยมชมเข้าเยี่ยม โชลกอสถูกประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2444 เจมส์ กาฟิลและชาวเจ กีโต เจมส์ เอ กาฟิลเป็นประธานาธิบดีคนที่ 20 ของสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลา 4 มีนาคม ถึง 19 กันยายน คศ 1881 ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสั้น เป็นอันดับ2ในประวัติศาสตร์ เมื่อเขาถูกยิง และไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ มีคำถามทางรัฐธรรมนูญที่ร้ายแรง เกิดขึ้นเกี่ยวกับว่าใครควรทำหน้าที่ประธานาธิบดีอย่างถูกต้อง เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม คศ 1881 หลังจากดำรงตำแหน่งได้เพียง 4 เดือน กาฟิลถูกยิงที่หลังที่สถานีรถไฟในวอชิงตันดีซี โดยชาวเจ กีโต ผู้แสวงหาตำแหน่งที่ผิดหวัง และมองเห็นภาพนิมิตของพระเมสสิยา กีโตยอม มอบตัวกับตำรวจอย่างสงบ และประกาศอย่างใจเย็นว่า ผมเป็นผู้เข้มแข็งเชสเตอร์ เอ อาร์เธอร์ เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแล้ว เป็นเวลา 80 วันที่ประธานาธิบดีล้มป่วย และปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการเพียงครั้งเดียว นั่นคือการลงนามในเอกสารส่งผู้ร้ายข้ามแดน โดยทั่วไปแล้วเห็นด้วยว่าในกรณีดังกล่าว รองประธานาธิบดีได้รับอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี แต่เขาควรทำหน้าที่รักษาการประธานาธิบดี จนกว่ากาฟิลจะฟื้นตัวหรือเขาควรดำรงตำแหน่งแทน และแทนที่ผู้ดำรงตำแหน่งก่อนหน้า เนื่องจากรัฐธรรมนูญมีความคลุมเครือ ความเห็นจึงแตกแยก และเนื่องจากรัฐสภาไม่ได้ประชุม จึงไม่สามารถถกเถียงปัญหาได้ เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2424 เรื่องนี้เข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งในที่สุดก็ตกลงกันว่าจะไม่ดำเนินการใดๆ เว้นแต่จะปรึกษากาฟิลก่อน แต่ในความเห็นของแพทย์เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ และไม่มีการดำเนินการใดๆเพิ่มเติมอีกก่อนที่ประธานาธิบดีจะเสียชีวิตจากพิษเลือดอย่างช้าๆ ในวันที่ 19 กันยายน ประชาชนและสื่อมวลชนต่างหมกมุ่น อยู่กับการจากไปอย่างยาวนานของประธานาธิบดีทำให้บรรดานักประวัติศาสตร์มองว่าการบริหารงานของกาฟิลในช่วงสั้นๆ นี้เป็นจุดเริ่มต้นของแง่มุมสำคัญของประธานาธิบดียุคใหม่ นั่นคือผู้บริหารสูงสุดในฐานะผู้มีชื่อเสียง และสัญลักษณ์ของประเทศกล่าวกันว่าการไว้อาลัยต่อกาฟิลในที่สาธารณะนั้นเกินเหตุไปมาก เมื่อเทียบกับความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น ภายหลังการลอบสังหารประธานาธิบดี abraham lincoln ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจ เมื่อพิจารณาถึงบทบาทที่บุคคลเหล่านี้มีต่อประวัติศาสตร์อเมริกา กาฟิลถูกฝังอยู่ใต้อนุสรณ์สถานมูลค่า 250,000 ดอลลาร์ยาว 165 ฟุต 50 เมตร ในสุสานเลควิวในเมืองคลีฟแลนด์ ชาลเจ กีโตเป็นชายที่มีปัญหาทางจิต ซึ่งทำงานเป็นบรรณาธิการและทนายความแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เขากลายมาเป็นผู้สนับสนุนอย่างแข็งขัน ของกลุ่มหัวแข็งของพรรครีพับลิกัน ซึ่งสนับสนุนให้ยูลิซิส เอส แกรนได้รับเลือก ภายหลังการลงคะแนนเสียง 36 เสียง ในการประชุมพรรครีพับลิกันที่เมืองชิคาโกเจมส์กาฟิลซึ่งเป็นตัวเต็งม้ามืด และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่ปฏิรูปใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มลูกครึ่ง ได้รับเลือกเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อ โดยมีเชสเตอร์ เอ อาเธอร์ผู้แข็งแกร่งเป็นคู่หู หลังจากเปลี่ยนคำปราศรัยที่ไม่สอดคล้องกันที่เขาเขียนให้กับแกรนแห่งสหรัฐอเมริกา ชื่อว่าแกรน vs แฮนค็อกซึ่งเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคเดโมแครตเป็นกาฟิล vs แฮนค็อกกีโต้ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ดังกล่าวด้วยตนเองหนึ่งหรือสองครั้งต่อหน้ากลุ่มคนเล็กๆ กีโต้มั่นใจว่าคำพูดของเขามีส่วนทำให้กาฟิลได้รับชัยชนะเหนือแฮนค็อก กีโต้เขียนจดหมายถึงกาฟิลเพื่อกดดันประธานาธิบดีให้มอบตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำออสเตรีย หรือตำแหน่งหัวหน้ากงสุลสหรัฐ ในปารีสให้กับเขาตัวแทนของรัฐบาลไม่ได้ตอบจดหมายของเขา และกีโต้จึงย้ายไปวอชิงตันดีซีเพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกาฟิลเป็นการส่วนตัว เมื่อความพยายามของเขาที่จะได้ตำแหน่งในต่างแดนถูกปฏิเสธ เขาก็ตัดสินใจที่จะฆ่าประธานาธิบดี หลังจากยิงประธานาธิบดี กีโต้ถูกจับกุมทันที กีโต้ดูเหมือนจะเสียสติในระหว่างการพิจารณาคดี เขาอ้างว่าการยิงกาฟิลเป็นการทำหน้าที่ของพระเจ้า เขาเสียชีวิตด้วยการแขวนคอในวันที่ 30 มิถุนายน คศ 1882 อินทิราคานธีและราชีฟคานธี แม่และลูกนายกรัฐมนตรี และผู้สมรู้ร่วมคิด อินทิรา คานธีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอินเดีย ติดต่อกัน 3 สมัยตั้งแต่คศ 1966 ถึง 1977 และดำรงตำแหน่งสมัยที่ 4 ตั้งแต่ปีคศ 1980 จนกระทั่งเธอถูกลอบสังหารในปีคศ 1984 เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของชวาฮลาลเนรู นายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียที่เป็นอิสระ หลังจากเนรูเสียชีวิตในปีคศ 1964 เขาได้รับการสืบทอดตำแหน่งโดยลาบาฮาดูสาตรี ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอินเดีย จนกระทั่งเขาเสียชีวิตกระทันหันเช่นกัน หลังจากสาตรีเสียชีวิตในเดือนมกราคมคศ 1966 คานธี ซึ่งทำงานร่วมกับ หรือดำรงตำแหน่งสมาชิกพรรคคองเกรส ตั้งแต่ปีคศ 1955 ได้กลายเป็นหัวหน้าพรรคคองเกรส และด้วยเหตุนี้ จึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งเป็นการประนีประนอม ระหว่างฝ่ายขวาและฝ่ายซ้ายของพรรคคานธี และพรรคคองเกรสยังคง มีอำนาจจนถึงปีคศ 1977 ส่วนใหญ่เกิดจากการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วอินเดีย จับกุมคู่ต่อสู้ทางการเมืองของเธอยึดอำนาจ สถานการณ์ฉุกเฉินและออกกฎหมายหลายฉบับ ที่จำกัดเสรีภาพส่วนบุคคล หลังจากที่พรรคจนทพ่ายแพ้ในปีนั้นพรรคคองเกรส ที่นำโดยคานธีได้รวมตัวกันอีกครั้ง และกลับมามีอำนาจอีกครั้งในปี 1980 ในช่วงต้นทศวรรษ 1980 อินดิราคานธีเผชิญกับภัยคุกคาม ต่อบูรณภาพทางการเมืองของอินเดีย รัฐหลายแห่งพยายามเรียกร้องเอกราชจากรัฐบาลกลางในระดับที่มากขึ้น และกลุ่มแบ่งแยกดินแดนซิกในรัฐปัญจาบ ใช้ความรุนแรงเพื่อเรียกร้องรัฐปกครองตนเองเพื่อตอบโต้ คานธีได้สั่งกองทัพโจมตีศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของซิก ซึ่งก็คือฮาแมนเดอร์ซออิบ วัดทองคำที่อมฤตสาในเดือนมิถุนายน 1984 ซึ่งทำให้ซิกเสียชีวิตอย่างน้อย 450 ราย 5 เดือนต่อมาคานธีถูกสังหารในสวนของเธอจากกระสุนปืนที่ยิง โดยบอดี้การ์ดซิกของเธอเอง2คน เพื่อแก้แค้นการโจมตีวัดทองคำ ราชีฟคานธีบุตรชายของอินทิรา กลายเป็นเลขาธิการพรรคคองเกรสไอของอินเดีย ตั้งแต่ปี 1981 และนายกรัฐมนตรีของอินเดีย 1984 ถึง 1989 หลังจากการลอบสังหารมารดาของเขา เขาเองก็ถูกลอบสังหารในปี 1991 ในขณะที่ซันเจพี่ชายของเขายังมีชีวิตอยู่ ราชีฟก็ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากนัก แต่หลังจากที่ซันเจบุคคลที่มีความแข็งแกร่งทางการเมืองเสียชีวิต ในอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 1980 อินทิราคานธี ซึ่งในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี ได้เกณฑ์ราชีฟเข้าสู่เส้นทางการเมือง ในเดือนมิถุนายน 1981 เขาได้รับการเลือกตั้งในการเลือกตั้งซ่อม ให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ลอกซอเวอร์ และในเดือนเดียวกันนั้น เขาก็กลายเป็นสมาชิก ฝ่ายบริหารระดับชาติของยูธคองเกรส ในขณะที่แซนเจถูกมองว่าเป็นคน ไร้ความปราณีและเอาแต่ใจ ในทางการเมือง เขาถือเป็นผู้จุดชนวนกระแส ในช่วงภาวะฉุกเฉินของแม่ของเขาในปี 1975 ถึง 1977 รอชิลถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวคอยปรึกษาสมาชิกพรรคคนอื่นๆ และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจอย่างเร่งรีบ เมื่อแม่ของเขาถูกสังหารเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 1984 รอชิลก็เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันเดียวกันนั้น และได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคองเกรสไอ ไม่กี่วันต่อมาเขาพาพรรคคองเกรสไอไปสู่ชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร ในเดือนธันวาคม 1984 และรัฐบาลของเขาได้ใช้มาตรการที่เข้มแข็ง เพื่อปฏิรูประบบราชการของรัฐบาล และทำให้เศรษฐกิจของประเทศเป็นเสรีนิยม อย่างไรก็ตามความพยายามของคานธีในการขัดขวางการเคลื่อนไหว แบ่งแยกดินแดน ในปัญจาบและแคชเมียร์กลับล้มเหลว และหลังจากที่รัฐบาลของเขาเข้าไปพัวพันกับเรื่องอื้อฉาว ทางการเงินหลายครั้ง ความเป็นผู้นำของเขาก็เริ่มไร้ประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่อยๆเขาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในเดือนพฤศจิกายน 1989 แม้ว่า เขาจะยังคงเป็นหัวหน้าพรรคคองเกรสไอ ก็ตาม คานธีกำลังหาเสียงในรัฐทมิฬนาฑูสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ เมื่อเขาและคนอื่นๆอีก 16 คนถูกสังหาร โดยระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่ในตะกร้าดอกไม้ที่ผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทมิฬพยัคฆ์พกติดตัวมาในปี 1998 ศาลอินเดียตัดสินให้คน 26 คน มีความผิดฐานสมคบคิดลอบสังหารคานธี ผู้สมคบคิดซึ่งประกอบด้วยนักรบทมิฬจากศรีลังกา และพันธมิตรอินเดียของพวกเขา ได้พยายามแก้แค้นคานธี เนื่องจากกองทหารอินเดีย ที่เขาส่งไปยังศรีลังกาในปี 1987 เพื่อช่วยบังคับใช้ข้อตกลงสันติภาพที่นั่น ลงเอยด้วยการต่อสู้กับกองโจรแบ่งแยกดินแดนทมิฬ เป็นอย่างไรบ้างครับ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ พูดคุยกันไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราเสียงปักษาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ